เสื้อคอตตอนแขนสั้น Alacarte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นคอตตอน detail งานปักนะคะ เนื้อคอตตอนเขาจะเป็นคอตตอนแบบ เนื้อนุ่ม นี่จะมีใยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปักฉลุ ต่อลูกไม้ลงไปในเนื้อผ้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าตัวเดียวกันกับตัวเสื้อ นี่แล้วก็มีรอยต่อนะคะ ทรงแขนสั้นปิดศอกลงมาพอดีนะคะ จังหวะชายแขนเสื้อก็จะเหมือนที่ตัวเสื้อเลย คือมีการต่อ ลูกไม้นะคะ แบบเย็บปัก ส่วนทรงคอนะคะ คอเขาจะเป็นคอแบบผ่าวี แล้วก็ ตัดต่อติดกระดุม นี่สีเขียวจะเห็นชัดนะคะ กระดุมหลอกนะคะ ตัวนี้ แล้วคอแบบน่ารักมาก ด้านหลังก็จะเป็นต่อลูกไม้เหมือนกันนะคะ แล้วตรงตัวก็จะปล่อยเป็นแบบ เพลนๆและโชว์ชายเสื้อเป็นดีเทล มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีเขียว สีแดงนะคะ เขียวจะออกเป็นเขียวแบบ อมน้ำตาลนิดๆนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เขียวสดมาก มีสามสีนะคะ